เป็นลูกหลานชาวนา มันลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย ค่าไถนาค่าปุ๋ยค่าเกี่ยว ที่เอาอีหยังกินบาดที่นี่ชาวนาเอ้ย ข่อยละสั่งสั่งชุ่ม พี่น้องเอ้ย เขาก็จังมาโลละแปดบาทแล้ว ค่าเกี่ยวเขาหลายกว่าค่าขายเขาพี่น้องเอ้ย สอยสอย
ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวนาปีนะครับผม พี่น้องเอ้ย ราคาข้าวถูกกว่าราคาปลาทูเค็ม กิโลละแปดบาทถึงแปดบาทห้าสิบ เฮ็ดนาทั้งปี ชาวนาลำบากคักเด้อปีนี้
สวัสดีครับพบกับช่องพรแห่งเทพชาแนลพี่น้องเอ้ย การเป็นหลานชาวนา ยากคักยากแน่ มีสองอย่าง อันหนึ่งตากเขาอันหนึ่งก็เก็บเขาใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยชาวนาก็สั่งสั่ง ซุ่มเฒ่าแก่ซุ่มที่รับซื้อข้าวนั่นน่ะ กิโลละแปดบาท จักว่าสิเอาแนวอยู่แนวกินมาแต่ไส ซื้อมาม่าได้สองห่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยแกมึง พี่น้องเอ้ย เขาก็จังมาโลละแปดบาทว้าว ค่าเกี่ยวเขาหลายกว่าค่าขายเขาอีกพี่น้องเอ้ย สอยสอย ค่าไถนาค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวที่เอาอีหยังกินบาทที่นี่ชาวนาเอ้ย ข่อยละสั่งสั่งซุ่ม เป็นลูกหลานชาวนา มันลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย ฮ้อนกะฮ้อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่นข่อยได้ผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เขาหน้าเศร้านี่ข่อยต้องแบ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตากข้าวเมื่อยหลายแดดก็ร้อน ขอนอนพักจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากผู้ใหญ่ใจดี ดูแลราคาข้าวแหน่เด้อครับ ราคาข้าวโลละแปดบาท แต่ราคาปุ๋ยใส่ข้าวกระสอบละพันพี่น้องครับ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ปีหน้าฟ้าใหม่อย่าให้มันถูกจั่งซี้เด้อ
สิบสอง เรื่องเดียวทำไม
มันบ่ไหวแล้ว น้ำท่วมข้าวชาวนาบ่แม่นน้อยน้อยหลาย หลายจังหวัดก็เดือดร้อน ผลผลิตข้าวลดลงหลาย โรงสีรับซื้อถูกแต่เวลาขายให้คนบริโภคก็ขายแพงคือเก่า
ที่หกที่เจ็ด
ยามใดปัญหานี้สิแก้ได้พี่น้อง
ที่แปดที่เก้า เออที่สามที่สามสอง
ให้ทุกคนเป็นปากเป็นเสียงนำกันเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวมาไปดีกว่า
ให้ชาวนาได้ลืมตาอ้าปากกับเขาได้จักเทื่อแหน่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ทำไมดีกว่ามันบุกเชื่อ ขอบคุณทุกคน ที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างนี้นะ